โอ้วันนี้อากาศร้อน คนเงียบจังเลย อยากให้มีคนมาเที่ยวที่นี่เยอะๆจังเลยเนาะ ยังไงเนี่ยแล้วฝากไปดูแล้วกันนะ อืม มาเที่ยวที่นี่เยอะนะคะ
เฮ้ย หูยน่าไปเที่ยวมากเลย มีสถานที่ท่องเที่ยวแนะนำไหม
ฮะสถานที่ท่องเที่ยวแบบไหนเหรอ
แบบ local แบบชุมชนอ่ะ
แบบชุมชนอันนี้ไม่ค่อยถนัดอะไม่ค่อยรู้จักด้วยว่าชุมชนแบบไหน
อืมเฮ้ยจำได้อยู่แบบมีแอปหนึ่งอยู่ในเครื่องอ่ะมันเป็นเกี่ยวกับเที่ยวชุมชน
อืมมีแบบนี้ด้วยเหรอ
เออเดี๋ยวลองดูอะ แบบ
โอ้โหที่ช่วยด้วย เราสร้างทริปดีกว่า ตั้งชื่อทริป สร้างทริปสร้างทริปแล้วแต่งชื่อ ใส่วัน วัน27 ถึง 29ปั๊บเรียบร้อยสถานที่ บ้านผาป่องลองดูหน่อยดิ โอ้ น่าเที่ยวมากเลยเลือกที่นี่นะ สถานที่นะ เออจิ้งหรีดรีสอร์ทนี่ อุ้ยสวยมากเลย จองเลยบันทึก โอ้มีคำนวณสุทธิด้วยไหนลองหน่อย โอ้คำนวณ3,700โอเคชำระ ปั๊บ
ถึงไหนแล้วเนี่ย เออเนี่ยมานั่งรอแล้วเนี่ย เออ
นี่เหรอ
เอ้า โหรอนานมากเลยเนี่ยสั่งข้าวไปกินแล้วน่ะ
โอ้ ตอนแรกเกือบหลงแล้วดีนะแอปไม่ช่วยไว้
เออเนี่ยน่ากินปะ
เฮ้ยน่าอีทมากอ่ะ
ดื่ม
ว้าว
กินเลยได้ไหม
น้ำด้วย
บรรยากาศก็ดี
แบบบรรยากาศดีมาก
อืม
มีอะไรให้ทำเยอะด้วย
งานต่างๆน่าสนใจมากเลย ถ้าเราไม่เข้ามาในชุมชนนี้เราคงไม่รู้เลยสินะว่าจะมีอะไรดีๆตรงนี้ เยอะเลย งานฝีมือเยอะมากอ่ะ ดูดิตรงนี้สวยทั้งนั้นเลย
เฮ้ยน้ำอร่อยมาก
โอ้วันนี้คนเยอะเลยแสดงว่าที่เราโปรโมทไปเนี่ยได้ผลเลยเนาะแสดงโอเคเลย